เสียงจากธรรมชาติและอากาศที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ในช่วงเช้าทำให้ผมตื่นมารู้สึกผ่อนคลาย ถึงแม้จะมีอาการง่วงอยู่บ้าง แต่ก็ทำให้กลับไปนอน แล้วก็หลับไม่ลงอีกแล้ว ผมเป็นโรคที่ตื่นมาแล้วนอนไม่หลับ และถ้าตื่นมาแบบนี้แล้ววันไหนมีผักให้เก็บถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลย ได้เก็บผักไปขายสร้างรายได้ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในช่วงเช้าที่ไม่ร้อน และก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ถึงแม้ว่ากรมอุตุจะประกาศว่าเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอากาศหนาวให้ได้สัมผัส แล้วก็ยังมีฝนตกบ้างบางแห่งในบางพื้นที่ด้วยซ้ำ ช่วงนี้ผักที่ผมปลูกเอาไว้ก็มีหลายชนิดที่สามารถเก็บออกไปขายได้ มีผักกาดขาว กวางตุ้ง ชะอม มะเขือ โดยเฉพาะมะเขือช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะได้ผลผลิตน้อย และชะอมที่ต้องตัดยอดอยู่บ่อยๆ เนื่องจากลูกค้าสั่ง แต่ก็มีให้ตัดอยู่เรื่อยๆ ผมปลูกเอาไว้ 200 ต้น สามารถตัดยอดขายได้อย่างต่อเนื่อง ในช่วงค่อนแจ้งแบบนี้ยุงจะเยอะมาก การตัดผักนั้นก็ต้องใช้ยากันยุงช่วยป้องกัน อาจจะเป็นสเปรย์ฉีดพ่นป้องกันยุง หรือเป็นแบบครีมที่ใช้ทาผิว ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ยุงนั้นมารบกวนได้ เมื่อตัดผักเสร็จแล้วก็จะนำมาล้างน้ำทำความสะอาด โดยเฉพาะผักกินใบนั้นอาจจะมีเศษดินติดบริเวณโคนหรือติดมีดที่เราใช้ตัด ก็จะต้องล้างเอาดินออกให้หมด แล้วก็จะนำมาผึ่งให้แห้งสักครู่นึง แล้วก็จะเอามาแพ็คใส่ถุง เอามาทำกำ ถ้าแพ็คใส่ถุงผมจะเน้นผักกาดขาว กวางตุ้งฮ่องเต้ ขนาดต้นที่ไม่ใหญ่มาก จะสามารถใส่ถุงขนาดไซส์ 10 คูณ 15 ได้ แล้วก็จะใช้ยางวงมัดปากถุงเพื่อรักษาความสดเอาไว้ แต่ถ้าเป็นผักที่ต้นใหญ่ๆ ยาวๆ ก็จะใช้ยางวงรัดทำกำ เช้านี้มีผักไปขายชะอม 5 กำ ผักกาดขาว 5 ถุง กวางตุ้งต้น 5 กำ กวางตุ้งฮ่องเต้ 2 ถุง มะเขือเปราะ 4 ถุง ถุงละ 10 บาททุกอย่าง ทั้งหมดนี้ถ้าขายได้รายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 บาท ลูกค้าหลายๆ ท่านบอกว่าผักของผมนั้นกำใหญ่ แต่ในความรู้สึกของผม ผมยังรู้สึกว่ามันยังเล็กไป สามารถยังทำกำใหญ่กว่านี้ได้อีก แต่ลูกค้าก็บอกว่าพอแล้ว กินไม่หมด กินไม่ทัน ถ้าซื้อไปเยอะ ถือว่ากินไม่ทันเลย แต่โชคดีที่ว่าเป็นผักที่สามารถเก็บได้นาน ผมจะปลูกผักแบบปลอดสาร จะใช้สารเคมีน้อยที่สุด ใช้เท่าที่จำเป็น หรืออาจจะไม่ใช้เลย ถ้าในกรณีที่ไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวน คนที่จะการันตีได้ว่าของที่เรานำไปขายนั้นดีขนาดไหนก็คือลูกค้าขาประจำ ลูกค้าที่เขาเคยอุดหนุนเรา หรือลูกค้าที่เขากล้าซื้อของเรา เขาคงมั่นใจแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงไม่กล้าซื้อ นี่ก็เป็นเครื่องหมายการันตีได้ว่าของของเรานั้นมีคุณภาพแล้วระดับหนึ่ง แต่เราก็ต้องทำให้คุณภาพนั้นสม่ำเสมอ ไม่ลำเอียง ไม่เอาเปรียบลูกค้า แค่นี้เราก็อยู่ได้ ลูกค้าก็จะติดตามเราตลอด เช้านี้มีผักไปขายเพียงแค่ 5 ชนิด สามารถสร้างรายได้ได้ถึง 200 บาท ผมวางโปรแกรมกำลังจัดสรรพื้นที่ จะทำให้อนาคตนั้นมีผักในสวนอย่างน้อย 20-30 ชนิด เมื่อเราออกไปขายเราสามารถเก็บได้แค่ 2-3 กำต่อชนิด ก็จะสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกหลายร้อยบาท การทำเกษตรของผมนั้นทำเลี้ยงชีพอย่างจริงจัง ทำแบบนี้มา 6-7 ปีแล้ว ทำเพื่อสนุกด้วย มีความสุขด้วย ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจ Mew Farmer ด้วยนะครับ